ไปทานด้วยกันนะคะ เพื่อน โอ้
Salat haben wir ja auch noch.
โอ้ให้ อาหารฝีมือคุณลุงนะจ๊ะ กูลาช Sieht gut aus. อันนี้จานของฝนนะคะ จานของคุณลุง
Mhm.
โอ้
Oh.
สลัด
Mhm.
นี่คือสลัดสดๆนะจ๊ะ อันนี้ทานอาหารฝีมือคุณลุง อันนี้สลัดผัก ต้นอ่อนทานตะวันงอกของเรานะจ๊ะ ที่เราปลูกเองนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ
Mhm. Paprika, Salz.
Was Menü, Papa?
Zwiebelgulasch, ja. Schweinegulasch, Zwiebelgulasch.
Schweinegulasch, Zwiebelgulasch.
Zwiebelgulasch, ja.
ผัดในหม้อก่อนนะคะ เนื้อหมูนะคะ หั่นเป็นชิ้น โตๆ เอาลงไปผัดก่อน หัวหอม ซอย Und dann was da?
Ist noch Schwarte für den Geschmack, ja.
อ๋อโอเค ก็มีนี่นะคะนิดหน่อย สำหรับให้หอมนะคะ สเปคนะ
Schwarte, ja, Haut.
โอเค
Hart.
หนังหมูนะคะ หนังหมูรมควันนะคะ นี่ ใส่ลงไป
So, mal gucken.
Das habe ich richtig braun. Zu viel Wasser im Fleisch. Aber okay.
เป็น หัวหอมใส่ลงไปนะจ๊ะ
Viel Zwiebeln heißt doch Zwiebelgulasch.
นี่เป็นกุหลาบใส่หัวหอมเยอะๆนี่ โอเค นะคะ คนนิดหน่อยให้หัวหอมสุกนะคะ ค่ะโอเค ปาปริกา ปาปริกา Kümmel ลงไปนะคะ
Das war das?
Zeigen was Kümmel ist mit Fleisch hier Kümmel นะคะใส่ลงไปนะคะ หาซื้อได้ตามห้างนะคะ
Pupsen, ja.
โอเค
Dann bräuchte ich noch ein bisschen Chili
ใส่เกลือป่นกระเทียมป่นนะคะ
vielleicht.
ลงไปนะคะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างเนี่ยสุกด
Warten mal so.
ี รอให้ทุกอย่างสุกดีนิดนึงนะคะแล้วเราก็จะปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ จะเคี่ยวไว้นิดนึงรอให้ทุกอย่างสุกดีแล้วเราก็จะเติมนี่นะคะมะเขือเทศนี้ ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะปิดฝาตุ๋นไว้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะเพื่อนๆ
So, schon Wasser.
สุก
Okay, dann ist so.
ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่
Zwei Chilis auch drin.
โอ้คุณลุงใส่พริกลงไปด้วย2 เม็ดนะคะเพื่อน ขั้นตอนสุดท้ายเนื้อมะเขือเทศ
So.
ไอลอฟเฟนฟุย
Ein Löffel reicht.
ช้อนหนึ่งใหญ่ๆนะคะ ก็ ผัดให้เข้ากันแล้วคุณลุงก็จะ ปิดฝา
So, ein bisschen.
ก็จะเติมน้ำลงไป1 แก้วกับซุปคนอนะคะ1 ก้อน เริ่มสุกแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะเคี่ยวเนื้อนิดนึงแล้วก็จะปิดฝานะ
Ja, kriegt schon langsam Farbe, ja.
ฝรั่งนะคะ แล้วทานคู่กับมันฝรั่งนะคะ จะเติม น้ำซุปลงไป
Pattaya United.
โอเค ซุป คนอ1 ก้อนนะจ๊ะ
Auch Mu.
น้ำซุป คนอหมูนะจ๊ะ ปิดฝานะคะเพื่อนๆใช้หม้อความดัน สูงนะคะเพื่อให้เนื้อเนี่ยเปื่อยยุ่ยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จจ้า
Papas Teller ja nicht.
โอ้
Eine Flugkartoffel war das.
โห กูลาชกูลาชฝีมือคุณลุงอูเวอร์
Ganz schön scharf geworden, ja.
ว้าว
Okay.
This Mama Teller.
Ja. Ah, jetzt scheiß Chili. Ich hab vorhin schon gesucht. Bisschen zu scharf geworden. Aber gut. Soße lecker.
Gut aus.
Bye bye.
Okay. ทำสลัดนะคะใส่ olive oil ลงไปค่ะ นี่ก็คือต้นอ่อนทานตะวันที่เราตัดมาสดๆนะคะเพื่อนๆทำสลัดทานได้นะคะ แล้วก็ olive oil น้ำมันมะกอกแล้วก็เกลือนะคะ เกลือนิดนึง Ein bisschen salt Ein bisschen salt ภาษาสวิสจะบอก a bit salt
Auf Italien, ja.
a bit und den Pfeffer นะคะพริกไทยดำนะคะ
Und immer frisch Pfeffer, ne?
พริกไทยดำนะคะ อร่อยนะคะนี่ Und was noch?
So. Ja, eigentlich. Mhm.
นี่คือสลัดสดๆนะจ๊ะ วันนี้ทานอาหารฝีมือคุณลุง วันนี้สลัดผัก ต้นอ่อนทานตะวันงอกของเรานะจ๊ะ ที่เราปลูกเองนะจ๊ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะจ๊ะ